สวัสดีวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบกันอีกครั้งกับช่อง GoLucky ช่องที่จะพาทุกท่านมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มของหวยไทย ลาวและฮานอย โดยใช้คณิตศาสตร์ สถิติย้อนหลัง และโปรแกรมคอมพิวเตอร์เพื่อช่วยในการวิเคราะห์หาผลลัพธ์กันนะครับผม ก่อนเข้าเนื้อเรื่องนะครับ หวยและลอตเตอรี่เป็นเลขสุ่มโดยสมบูรณ์ไม่มีวิธีการคำนวณใดในโลกที่จะให้ผลลัพธ์ได้เที่ยงตรงแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แม้แต่วิธีการที่ผมกำลังจะนำเสนออยู่นี้ก็เช่นกัน เพราะฉะนั้นแล้วผมไม่สามารถการันตีผลลัพธ์ใดๆให้ท่านได้นะครับผม คลิปวิดีโอ คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นการทดสอบเรื่องของระบบสถิติ คณิตศาสตร์ และใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์เพื่อช่วยในการวิเคราะห์ผลลัพธ์เท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นแล้วขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเด้อ มาเข้าเรื่องกัน วันนี้วันที่สิบนะ จริงๆหวยฮานอยผมทำออกไปแล้ว ออกวันนี้เหมือนกันนะ วันนี้วันที่สิบพฤศจิกายน หวยลาว หวยลาวก็ออกเนาะ เป็นวันจันทร์ที่สิบ หวยลาวมันออกทุกวันจันทร์พุธศุกร์ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เราจะมาทำการทั้งเปรียบเทียบผลลัพธ์และการวิเคราะห์แนวโน้มของหวยลาวในงวดถัดไปด้วยนะครับผม ฝั่งซ้ายมือเป็นตัวเลขของหวยลาวที่ออกไปแล้วในงวดวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนฝั่งขวามือก็คือคลิปวิดีโอที่ผมได้ทำเอาไว้ก็คือวิเคราะห์แนวโน้มของตัวเลขแหละของหวยลาวงวดวันนี้ว่ามันจะออกอะไรนะครับ
สวัสดีวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เอาละผมขออนุญาตข้ามไปที่ตารางสรุปผลเลยนะ ฝั่งขวามือตารางสรุปผลก็มีทั้งวิธีการคำนวณในสูตรสีเขียวและสีฟ้านะ เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกันทีละชุด เราข้ามมาดูที่ซ้ายมือก่อนแล้วกันนะ ซ้ายมือเลขที่ออกก็คือ สามแปดหนึ่งหนึ่งแปดเจ็ด สำหรับหวยลาววันนี้ สามแปดหนึ่งหนึ่งแปดเจ็ด เราเอาตัวเลขที่มันออกจริงมาเปรียบเทียบกับตัวเลขที่เราได้ทำการวิเคราะห์กันนะ เราจะเปรียบเทียบกับชุดการคำนวณในสูตรสีเขียวก่อน สามแปดหนึ่งหนึ่งแปดเจ็ด สามแปดหนึ่งหนึ่งแปดเจ็ด เท่าที่ดูแบบเร็วๆก็คือไม่ตรงนะ เพราะฉะนั้นผมจะกระโดดข้ามไปเปรียบเทียบกับตัวเลขในการคำนวณในชุดสูตรสีฟ้าเนาะ สามแปดหนึ่งหนึ่งแปดเจ็ด อืม สำหรับงวดนี้ก็ยังไม่ได้ลุ้นอะไรเลย <laughs> นะ ทั้งสองวิธีเลย ทั้งวิธีการคำนวณในสูตรสีเขียวและสูตรสีฟ้านี่ไม่เข้าเป้าเลยเนาะ ไม่ตรง พูดง่ายๆภาษาชาวบ้านคือไม่ตรงเนาะ โอเค พอไม่ตรงเนาะ เราไปที่การคำนวณงวดต่อไปดีกว่า การวิเคราะห์ผลแนวโน้มในงวดถัดไปกันดีกว่า ผมกดรันโปรแกรมและกดเลือกเมนูที่สอง กด Enter นะ โอเค เราไปที่ตารางสรุปผลเลยแล้วกัน เนาะ มาดูที่ตารางสรุปผลด้วยวิธีการคำนวณในแบบแมทริกซ์เราได้เลขสีเขียวหกหลักทั้งหมดสิบชุดนะครับ และด้วยวิธีการคำนวณในแบบ frequency เราก็ได้เลขสีฟ้าหกหลักทั้งหมดสิบชุดเช่นกันตามนี้เลย และก็เหมือนเดิม ลำดับเปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้ในทางสถิติ จะเรียงตั้งแต่มากที่สุดลงมาหาน้อยที่สุดตามลำดับนะสิบลำดับตามนี้เลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาทำการเปรียบเทียบผลลัพธ์กันต่อในวันพุธที่สิบสอง พฤศจิกายนนะครับผม แต่สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอสวัสดีครับ